ไปที่หนองหานอุดรธานีกันหน่อยท่านผู้ชมที่เคารพ มีน้องคนหนึ่งนะฮะอายุเพียงเก้าขวบเป็นนักชกเป็นนักมวยนะครับเนี่ยต่อยมวยหาเงินมาเลี้ยงเลี้ยงน้องว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะครับทีนี้ไอดอลของเขาใครรู้ไหม
อืม ใครคะ
รถถังจิตเมืองนนท์ฮะเออนี่เป็นไอดอลเลยนะอ่าไปดูน้องนักมวยเก้าขวบหน่อยลีลาจะเป็นยังไงเอาเชิญ
โอ้โฮ
โอ้โห พอละครังหมดยกนี่นะฮะความเป็นสุภาพบุรุษบนสังเวียนเนี่ยคุกเข่าเนี่ยฮะ
กอดกัน
คุกเข่ามากอดกันเลยนี่เขาเรียกว่าสุภาพบุรุษบนสังเวียนข้างล่างเป็นเพื่อนกันบนเวทีเนี่ยนะครับนักมวยก็ต้องซัดเต็มพิกัดเลยน้องกีตาร์กางเกงดำกางเกงเข้มเนี่ยนะอายุเก้าขวบ
อืม
เด็กชายยุทธนาหมื่นสุขนี่นะฮะนี่นะครับเขาบอกว่าเป็นนักมวยนะรุ่นเล็กยอดกตัญญูเลยนะครับเนี่ยงานต่อยเนี่ยจัดอยู่ที่งานมรดกโลกบ้านเชียงอยู่ที่หนองหานอุดรธานี น้องกีตาร์นี่เขาบอกว่าเนี่ยนะเป็นนักมวยกตัญญูมากเลยนะครับเนี่ยชกมาแล้วเนี่ยหลายหลายครั้งว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยเป็นสิบสิบครั้ง นี่นะฮะทีนี้ถามว่าทำไมถึงชอบชกมวยน้องกีตาร์ก็บอกว่าเนี่ยนะฮะหาเงินมาเลี้ยงน้องแบ่งเบาภาระแม่ว่าอย่างนั้นนักมวยที่ชื่นชอบพี่รถถัง พี่รถถังจิตเมืองนนท์เนี่ยชอบมากเลยนี่น้องสองคนพี่กีตาร์อยู่ด้านหลังเนี่ยรักน้องมากเลยนะครับเห็นไหมนะฮะอายุแค่เก้าขวบเนี่ยนะอยากจะแบ่งเบาภาระของแม่น้องกีตาร์นี่บอกว่าผมนี่ชอบมวยมาตั้งแต่เด็กเลยมีคุณตาเนี่ยช่วยสอนให้เหตุผลที่ชอบมวยเพราะอยากจะหาเงินมาเลี้ยงน้องสาววัยวัยสองขวบและก็น้องในท้องของแม่ตอนนี้อยากจะหาเงินมาซ่อมบ้านให้แม่เงินจากการชกมวยแต่ละครั้งก็จะให้แม่นี่เก็บไว้เอาไว้ซื้อนมให้น้องอยากจะแบ่งเบาภาระของคุณแม่ดูสิ
อืม อืม ค่ะ โถลูก
เก้าขวบเท่านั้นเอง
อืม
แน่นอนฮะเนี่ยฮะรถถังจิตเมืองนนท์เนี่ยก็คือเป็นไอดอลนะฮะเป็นยอดนักมวยนะครับเนี่ยดูดูคุณเรียกว่าพี่รถถังนี่ต่อยความฝันเนี่ยอยากจะเป็นนักกีฬามวยไทยอาชีพอยากจะไปชกในรายการมวยทั้งเวทีดังๆในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะอยากจะมาชกในการซุปเปอร์เทนอัจฉริยะพันจิ๋วทางช่อง Workpoint นี่ก็อยากมา
ว้าว
แม่เนี่ยหน้าหวานเจี๊ยบเลยอ้าวฟังเสียงหน่อยนะฮะนักมวยรุ่นจิ๋วเด็กชายยุทธนาหมื่นสุขหรือน้องกีตาร์ครับ
ค่ะ
อยากเป็นนักมวยไหมลูก
ตากครับ
เหรออยากเป็นแบบใคร
แบบรถถังครับ เข่ากับศอกครับ
เข่ากับศอกใช่ไหม
สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับมิตรรักแฟนหมัดมวย
ใครสอนให้ลูก
จะได้ดูชมคู่มวย
ตาครับ
ทำไมอยากมาช่วยครอบครัว
ผมจะเลี้ยงน้องช่วยแม่ครับ
ทีนี้ไหนท่านก็ไปดูไปชม
หลายท่านคงอยากจะทราบว่าเวลาต่อยมวยเนี่ยน้องกีตาร์ใช้ชื่อว่าอะไร
ค่ะ
นี่แหละเพชรกีตาร์พยัคฆ์ลำพองนี่ชื่อนักมวยไงมีคุณตาเนี่ยเป็นเป้าให้เนี่ยต่อยหนึ่งสอง
อื้อฮือ
หนึ่งสอง ที่เด็ดของน้องกีตาร์ก็คือนี่นะฮะเข่าและก็ศอกเดินหน้าอย่างเดียวถอยไม่เป็นรถคันนี้ถ้าเป็นรถเนี่ยนะไม่มีเกียร์ถอย
โอ้โฮ
มีแต่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวนี่ต่อยหนึ่งสอง
เออ
หนึ่งสอง แบบนี้ตาให้ต่อยเป็นเป้าให้นี่ซัดเต็มๆเลยนี่นะครับทีนี้ผู้ให้การสนับสนุนน้องกีตาร์เนี่ยบอกว่าต่อยแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีรายได้ประมาณสักสามร้อย
อืม
สองร้อยหรือไม่ก็พันบาทแล้วแต่โปรโมเตอร์นี่จะจ่ายให้ว่าอย่างนั้นแม่เนี่ยนะเอาเอาเอาน้องกีตาร์มาต่อยที่ Workpoint เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวลุงแป๊ะจะเป็นเป้าให้กันแล้วกันเออ
ลุงแป๊ะ
เออ
พูดแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ลุงแป๊ะจะเป็นเป้าให้ปัดเป้าให้เหมือนตาเนี่ยนะฮะชอบชอบชอบ
ลั่นวาจาไปแล้วนะ เออ <chuckles> ค่ะ
อ่าก็อยากจะต่อยลุงแป๊ะแรงกันแล้วกัน
<chuckles> มีกระซิบบอกมาหน่อย
อ่าเดี๋ยวท้องไส้มีปัญหานี่เห็นไหมน้องกีตาร์นะ
ฉายาน้องเขาเพชรกีตาร์พยัคฆ์ลำพอง
ใช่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 
อื้อฮือ ดูสิ อ้าว สนับสนุนนะคะ น้องๆที่มีใจรักในกีฬาแล้วก็ใฝ่ดีแบบนี้
ดีมากดีมากแน่นอนฮะรถถังจิตเมืองนนท์เนี่ยนะฮะเป็นไอดอลรับรองนะฮะฝีมือเนี่ยโตขึ้นเนี่ยไม่แพ้รถถังแน่นอน
ค่ะ ค่ะ เออ เป็นรถอะไร
อาจจะเป็นรถ รถรถพ่วงก็ได้
ใหญ่กว่ารถถังอีกใหญ่กว่ารถถังอีก
ใหญ่ก็รถถังเป็นรถพ่วง
โถ
<laughs>
<chuckles>